ผ่านไปสิบนาทีตอนนี้น้ำเดือดแล้วแต่อย่าเพิ่งช้อนฟองเขาออกเพราะวันนี้แจ็คใช้เครื่องปรุงเป็นแบบผงถ้าเราช้อนฟองออกตอนนี้เครื่องปรุงจะติดไปกับฟองหมดครับจะทำให้น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราเสียรสชาติและตอนนี้แจ็คจะมาใส่ตัวช่วยความอร่อยอายิโนโมโตะพัทเคล็ดลับที่ช่วยให้น้ำซุปเข้มข้นกว่าสะใจกว่าแม้ใช้เพียงครึ่งเดียวของผงชูรสทั่วไปจากปกติเราใช้สองช้อนโต๊ะแต่ถ้าเป็นอายิโนโมโตะพัทเราใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะครับ วันนี้ก็ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะเพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำซุปก็เข้มข้นแล้วและยังประหยัดด้วยครับ ต่อด้วยหัวกะทิ ใส่ลงไปได้เลย และสุดท้ายเราจะใส่เลือดหมูลงไป ซื้อเลือดหมูมาเราก็ใช้ใบตะไคร้ลงไปขยำเพื่อดับคาวเลือดพอขยำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปกองบนตะแกรงเพื่อกองเอาเศษใบตะไคร้ออกไป ใส่ไปได้เลยครับ เวลาใส่เราก็คนด้วยนะครับกันเลือดเขาจับตัวเป็นก้อน ตอนนี้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ สีสันน่าทานแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลดไฟลงเป็นไฟอ่อน เคี่ยวเขาทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาสองชั่วโมงเพื่อให้น้ำซุปเขากลมกล่อมยิ่งขึ้นช่วงเวลานี้แจ็คก็จะมาเจียวกากหมู วันนี้แจ็คใช้มันหมูแข็งไม่เอาหนังหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม ใส่ลงไปในกระทะได้เลยยังไม่ต้องจุดไฟนะครับ ซื้อมาก่อนจะหั่นเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เติมน้ำเปล่าลงไปห้าร้อยกรัมตามด้วยเกลือป่นหนึ่งช้อนชา จุดไฟขึ้นมาได้เลยครับใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้ง คนบ้างพักบ้างได้นะครับพอเราคนจนน้ำแห้งไปหมดแล้วสิ่งที่ออกมาแทนน้ำนี่ก็คือน้ำมันนะครับน้ำมันที่ออกมาจากตัวหมู นี่ครับน้ำมันทั้งนั้นเลย พอเจียวจนเหลืองกรอบประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกเหลือไว้เพียงนิดหน่อยเพื่อเจียวกระเทียมต่อครับ นี่ครับเหลือไว้แค่นี้พอ นำกากหมูที่ล่วงลงไปใส่ในกระทะด้วยครับใส่กระเทียมโขกทั้งเปลือกลงไปหนึ่งร้อยกรัม ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อน เจียวจนกว่ากระเทียมจะเหลืองกรอบ พอเหลืองกรอบได้ประมาณนี้ปิดแก๊สได้เลย เทใส่ถ้วยครับ กากหมูของเราหอมมากๆเลยนะครับ